ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง2เลข Channel ครับ มาติดตามกันต่อครับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่14กันยายน 2565 ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาดูแนวทางจากจารย์บอสสายมูนะครับทำพิธีจุดขอโชคลาภนะครับโดยที่ทำพิธีบูชาโชคนะครับแล้วก็จุดธูปตัวเลข ได้มาแล้วครับเป็นแนวทาง ตัวเลขมีทั้งหมด3ตัวนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่14กันยายน 2565 ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ12กันยายน 2565จารย์บอสสายมูทำพิธี บูชาโชคลาภขอโชคลาภแล้วก็จุดธูปนะครับปรากฏว่าเลขเข้าตรงๆนะครับ19เข้าตรงทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับทำให้ FC ก็ถือได้ว่าได้เฮกันนะครับ งวดนี้ก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่14กันยายน 2565 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับมีเลขอะไรจากเลขธูปจากจารย์บอสสายมูที่ทำพิธีขอโชคลาภ สำหรับเลขธูปที่ออกมานะครับจากจารย์บอสสายมูทำพิธีขอโชคลาภจุดเลข ธูปที่เป็นเลข3ตัว แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่14กันยายน 2565 ก็คือ เลข5 5 4 ย้ำ5 5 4 สามารถสลับตำแหน่งได้นะครับ ก็จะเป็น5 4 4 5 แล้วก็5 5หรือว่าท่านใดจะมองเป็นตัวเลขอื่นก็ได้นะครับทีนี้นะครับจารย์บอสสายมูแนะนำอย่างนี้นะครับ เลข5กับเลข2เป็นเลขตัวเดียวกัน ถ้าเรากลับด้านเนี่ยนะครับเลข5จะเป็นเหมือนเลข2เพราะฉะนั้น จารย์บอสแนะนำว่า นอกจากจะมองว่าเป็น5 5 4แล้วให้มองเป็น2 2 4ด้วยนะครับย้ำ2 2 4เพราะฉะนั้นก็จะจับคู่ได้เป็น2 4 4 2แล้วก็2 2เพราะฉะนั้น ธูปดอกนี้นะครับที่เป็นเลข3ตัวมีทั้งหมด มองได้2ชุดนะครับก็คือ4 5 5 4แล้วก็5 5และ4 2 2 4แล้วก็22นั่นเองนี่คือแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆอีกหลายๆสำนักแนวทางหวยลาวพัฒนา แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็สามารถกดติดตามได้มีอัปเดตตลอดสวัสดีครับ